รวมเข้าพรรษาให้มีกฎมีเกณฑ์การทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่าละอย่าปล่อยอย่าวาง ให้ทำเสมอเสมอ ไปในเวลาจะเป็นจะตายจริงบุญนั่นละ เป็นที่เกาะของเรา นอกจากบุญไม่มี บาปมันเอาลงนรกแต่ บุญพาไปทางดีทางดี ให้ยึดความดีเอาไว้สำหรับพวกเราทั้งหลาย มันจะได้เป็นคติเครื่องเตือนใจตัวเอง บ้านมีวัดมี ขอให้มีขอบมีเขต มีหลักมีเกณฑ์บ้านใดก็ดี วัดใดก็ดีที่อยู่ในบ้านนั้น บ้านนั้นแหละเป็น วัดนั้นแหละเป็นเจดีย์ของบ้าน คอยแนะนำตักเตือนสั่งสอน แล้วบ้านก็ให้เสียงฟังเสียงพระ อย่าฟังเสียงแต่ทิฏฐิมานะของตัวเอง อันนี้จะจมนะเนี่ย